หลังจากที่ ตอนแรกเราพูดถึงเรื่องของเบ็คแฮมที่เป็นผู้ร้ายของทั้งชาติไปแล้วนะครับ
ครับ
คราวนี้เรากลับมาพูดต่อเนื่องกันนะครับหลังจากที่กลายเป็นผู้ร้ายของชาติเมื่อปี 1998 เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นในกับ
อืม
david beckham บ้าง
อืม
เรามาติดตามกันได้ใน EP ที่ 2 นี้ครับผมเจอกัน
ครับผม
Beckham! Yes! Beckham! What a goal! It was going to take something to make a breakthrough here. He's done it! David Beckham!
โอเคแต่จากเมื่อปี 1998 เนาะที่ ทีมชาติอังกฤษตกรอบบอลโลกหลังจากแพ้อาร์เจนตินาไป
อืม รู้ต่อลูกส้นเข้าไป แล้วก็แพ้จุดโทษ
แพ้ ใช่แพ้จุดโทษแล้วก็ทำให้เบ็คแฮมเนาะก็โดนโห่
ครับ ครับ
กลับมาเล่นในลีกอังกฤษโดนโห่ทุกๆสนามทุกๆเกมเยือน
มันเป็นความรักชาติของอังกฤษที่ฟุตบอลมันคือ
คลั่งเนาะ
เออเรียกว่าคลั่งรักใช่ไหม
คลั่งรัก
เออ
เบ็คแฮมอาจจะคลั่งรักวิกตอเรียแต่แฟนบอลก็คลั่งรักฟุตบอลไม่ใช่เล่นเหมือนกันคือเรื่องความรุนแรงของลีกอังกฤษนะแน่นอนอยู่แล้วแล้วทุกคนก็คือทุกคนมุ่งเป้าไปที่เบ็คแฮมเบ็คแฮมเบ็คแฮมทุกคนโดนโห่หมด
อืม
ประกาศชื่อในสนาม ประกาศเบอร์นี้มาตอนแรกไม่มีโห่เลยพอเบอร์ 7เดวิดเบ็คแฮมปุ๊บฮู
อืม เออทันที
นะแห่หน้ากันเลยทีเดียวนะ
อืม
ก็มีแค่ที่เดียวแหละที่เหมือนเป็น
แหล่งพักใจ
แหล่งพักใจ
อ่า
มีแค่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดเท่านั้นแหละที่เป็นดูเป็นแหล่งพักใจให้เดวิดเบ็คแฮมได้
ครับ
ในฤดูกาล 1998 และ 1999 คิดดูว่าถ้าไม่มีโอลด์แทรฟฟอร์ดไม่มีเซอร์อเล็กเบ็คแฮมมันน่าจะกลับมายากนะ
อืม
คราวนี้พูดถึงมีผลต่อทีมชาติทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแน่ๆเพราะปี
จริง
1998 99 เป็นฤดูกาลที่แมนยูได้3แชมป์
อืม
What if ถ้าสมมติเบ็คแฮมไม่ได้กลับมาตอนนั้น
จะได้ไหม
จะได้ไหม3 แชมป์ใช่ไหมแต่คือทุกๆอย่างต้องบอกว่าเบ็คแฮมก็วางตัวดีคือรู้แหละว่าตัวเองผิด
ที่เป็นแชมป์ อืม
ไม่ตอบโต้ไม่อะไรทั้งนั้นยอมรับหมดแต่คือสภาพจิตใจต้องบอกว่าแข็งแกร่งนะสำหรับเด็กอายุ 23 เท่านั้นนะ
อืมอืม
อายุ 23 พวกเราทำอะไรอยู่เพิ่งเริ่มทำงาน
ถูก
<laughs> โดนแบบเหมือนโดนหัวหน้าแบบโบย
เออแต่ว่าก็ไม่คิดว่าแต่คือเบคแฮมก็อย่างที่บอกอะไอเด็กอายุ23แต่เขาคงต้องมีคนสอนแหละ ว่าสิ่งที่เขาทำผิดไปมัน
อ่า
ก็สังคมประณามมาทรงประมาณนั้นแหละแต่อยู่ที่ว่าตัวเอง
อะไรประมาณนั้น
จะตอบโต้ด้วยวิธีใดแต่เบคแฮมตอบโต้ด้วยวิธีการคืนฟอร์มตัวเองในสนามบอลดีกว่าที่จะไปตอบโต้บนโซเชียลถูกไหม
ใช่ ใช่ เนี่ยถูกต้องเลยคือใช้ผลงานในสนามในการตอบโต้ซึ่งอย่างตอนแรกอ่ะผมก็จำได้ว่าอย่างแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงแรกก็ไม่ได้
อืม อืม
happy เบ็คแฮมมาก
อืม
จนเกมแรกของ premierleague ที่ เล่นในโอลด์แทรฟฟอร์ดแล้วเป็นเดวิดเบ็คแฮมเนี่ยที่ยิงตีเสมอให้กับแมนยูไล่ตีเสมอเลสเตอร์ 2-2 และเบ็คแฮมเป็นคนยิงฟรีคิกเข้าไปนาที 90 ก็เป็นการที่แบบตอกหมดแล้วว่าเฮ้ยทุกคนผมกลับมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วแฟนแมนยูทุกคนก็เชียร์หมดเลยคือตลอดปี
อืม อืม อ่าอ่า อ่า
1998 99เบ็คแฮมไปสนามไหนโดนโห่ก็จริงแต่กลับมาโอลด์แทรฟฟอร์ดทุกคนจะร้องเพลงเชียร์เดวิดเบ็คแฮม
อืม
There's only one Beckham อะไรอย่างงี้
อืม
นะครับนั่นก็เป็นเพลงที่แบบเป็นเชียร์แมนยูเนาะ
อืม
คราวนี้ในฤดูกาลที่3แชมป์ เบ็คแฮม peak ยังไงบ้าง
อืม
คือปีนั้นเนี่ย มีหลายๆลูกให้จดจำไล่แต่ลูกนะมีอย่างลูกฟรีคิกนัดเจอบาร์เซโลนา
อืม
คือแมนยูปีนั้น UCL อ่ะอยู่ใน Group of Death เจอทั้งบาร์เซโลนา บาเยิร์นมิวนิก และอีกทีมหนึ่งเป็นบรอนบี้ แล้วก็แมนยู
อืม อืม
อันนั้นคือเจอบาร์เซโลนาที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเสมอกันอยู่ตอนนั้น 2-2 อยู่เลยเบ็คแฮมเป็นคนยิงนำ 3-2 เกือบจะชนะบาร์ซ่าแล้ว
อืม อืม
แล้วก็ไม่มีริวันโด
อืม
นิเชามันยิงตีเสมอตอนนั้นไปแล้วก็
วิโดช่วงช่วงพีคนะริวโด
โอ้นิเชาตอนนั้นเก่งจริงแต่
อ่า
UCL ตอนนั้นก็เป็นบาเยิร์นกับแมนยูที่ผ่านรอบแรกไปได้
ครับ
แล้วก็ไปเจอไอ้ทีนัดชิง
อืม
อีกลูกนึง เป็นประตู ที่ยิงนำอาร์เซนอลใน FA คัพรอบรอง
ครับ
ก่อนที่อาร์เซนอลจะมาตีเสมอแล้วก็เป็นชไมเคิล
อืม
เซฟแล้วก็แลนกิ๊กโซโล่เดี่ยวเขาไปยิง
วิ่งเข้าไปเออลูกนั้นนี่คือเป็นไม่มีวันลืมนะคนเพราะว่าดูถ่ายทอดสดตอนช่องเจ็ด
ใช่
<laughs>
ช่องเจ็ดช่องเจ็ด
เลี้ยงจี้จี้จี้คือไม่คิดว่าแลนกิ๊กจะกล้าเลี้ยงไปคนเดียวขนาดนั้นคือเพื่อนมีนะแต่ก็คือด้วยความที่มีความมั่นใจในตัวเองแล้วก็คิดว่าตัวเองทำได้ล็อกซ้ายล็อกขวาล็อกซ้ายล็อกขวาแล้วซัดแสกแล้วก็วิ่งถอดเสื้อเหมือนคนบ้าเลย
ขนลืมเลย
โอ้โหลืมเลยกูเพิ่งเคยเห็นขนใครเยอะขนาดไอ้เหี้ยเรียกว่าลิงไอ้สัส
นั่นแหละก็เป็นช็อตหนึ่งที่เบคแฮมเป็นคนที่ยิงประตูขึ้นนำตอนนั้นเนาะอีกนัดหนึ่งที่
เออ อ่า
อันนี้หลายคนอาจจำไม่ได้ว่าคือช่วงนั้นแมนยูกำลังขับเคี่ยวแชมป์กับอาร์เซนอลห่างกันแค่แต้มเดียว2 แต้มเลย
อืมยุคนั้นตอนนั้นอาร์เซนอลก็เก่ง
กำลังบี้กันถึงเกมที่38คราวนี้ในช่วงท้ายๆคือ35
อืม
36 37ใครพลาดมาโดนแซงแน่ๆ
อืม
ยิงเกมที่36แมนยูเกือบพลาดแล้ว
อืม
แต่ก็เป็นเดวิดเบคแฮมนี่แหละที่มายิงประตูชัยให้แมนยูชนะแอสตันวิลล่า 2-1 ทำให้ในเกมที่36นั้นแมนยูยังรักษาโมเมนตัม
อืม กับ
เนาะเพื่อไปดวลกันถึงนัดสุดท้ายไปวัดกันถึงนัดสุดท้ายได้ถ้าตอนนั้นเบคแฮมยิงไม่เข้า
อืม อืม อืม
อาจจะโดนอาร์เซนอลแซงไปแล้วก็ได้
มันมีอะไรจุดหลายๆจุดที่ถ้าไม่มีเบ็คแฮมก็ไม่มีวันนี้นะใช่ไหมอืม
ใช่ รวมถึงนัดสุดท้ายด้วยที่แมนยูเจอกับสเปอร์
ครับ
ก็วันนั้น ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นเบ็คแฮมยิงให้จะโดนเลฟเฟอร์ดินานด์ยิงก่อน
อืม
แล้วก็มีเบ็คแฮมเนี่ยที่ยิงตีเสมอ เนาะเป็นยิงใส่สเปอร์
อืม อืม
นะครับแล้วก็มาเป็นแอนดี้โคแหละที่ตอนท้ายมายิงให้แมนยูชนะสเปอร์แล้วแมนยูก็ปิด job คว้าแชมป์ premierleague ก็จะเห็นว่าแม้เบ็คแฮมอยู่ในทุกๆ
อืม
moment ทั้งแชมเปี้ยนลีก FA คัพรวมถึง เนี่ย premierleague ด้วย
อืม
รวมถึง corner kick 2ลูกตอนนัดชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็เบคแฮมก็เป็นส่วนที่เปิด corner เข้าไป
เหรอฮะ อ๋อเปิดเข้าไปใช่ใช่
แต่คือมันไม่ใช่แบบเปิดเข้าไปแล้วเป็น direct assist ตรงๆเนาะก็เป็น
แต่เป็นการฉลองฉลับฉลับนู่นนี่นั่น
เป็นฉลับเข้าไปปุ๊บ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 เข้าไป
อ่า
ไอเชอริงแฮมหม่งเช็ดโซชายิงเข้าอะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
ก็ทำให้แมนยูได้แชมป์คือ peak มากเบคแฮมช่วงนั้นช่วง 99 2000 2001 อะไรอย่างงี้เนาะ
อืม
เชื่อหรือไม่ตอนนั้น FIFA Player of the Year ที่ปัจจุบันเนี่ยตอนนั้นยังไม่ได้รวมบัลลงดอร์เนาะ
อืม
ตอนนั้นเป็น FIFA Player of the Year คือนักเตะ ดีที่สุดของโลกตอนนั้นนะ
อืมอืม
เบคแฮมเคยได้ที่2 2ครั้งเลยนะ
อืม
ยุคที่ยังไม่มีต่างดาว
อ่าอ่า
เมสซี่โรนัลโดยึดครองอะเนาะ
อ่าอ่าอ่า
ยุคนั้นปี 99 เป็นริวันโด
อืม
ได้แชมป์ได้รางวัล Player of the Year ไปส่วนเบคแฮมเป็นที่2
ครับ
แต่ตอนนั้นคือริวันโดค่อนข้างคะแนนค่อนข้างขาด
อืมเพราะว่าแต่จริงๆเนี่ยถ้าจะมองโดยรวมเนี่ยแมนยูได้
แต่
triple แชมป์แต่ด้วยความที่แมนยูเนี่ยไม่ได้โดดเด่นเพื่อคนใดคนหนึ่งถูกไหม
ใช่คือมันโดดเด่นกันทั้งทีมมันดูเป็นทีมมากเลยว่า
อ่า ครับ
เทียบกับริวัลโดที่แบบฟอร์มส่วนตัวเก่งมากเลยตอนนั้นหยุดไม่อยู่อะนะริวัลโดหยุดไม่อยู่
ครับ ครับ
อีกครั้งหนึ่งคือปี 2001 2001 จริงๆมันมีเหตุการณ์ที่ทำให้เบคแฮมเนี่ยแบบโหแบบ
ครับ
peak ขึ้นมามากเลย
อืม
นะครับปีนั้นเนี่ย เบคแฮมก็ได้รองแชมป์ได้ที่2เนาะแพ้หลุยส์ฟิโก้ไป
อืม อืม
ย้อนไปดูปี 2001 นิดนึงคือ ปี 2001 นั้นนะ เกิดอะไรขึ้น
ปี2001เป็นปีก่อนที่จะถึงยุคถึงบอลโลก2002ป่ะ
ใช่เป็นช่วงก่อนบอลโลก 2002 และตอนนั้นนะคืออังกฤษลูกผีลูกคนจะได้ไปบอลโลกหรือเปล่าไม่รู้
อ่า อ่า อ่า
เนาะแต่กลายเป็นว่า คนที่มาตัดสิน ให้อังกฤษได้ไปบอลโลกครั้งนั้นกลายเป็นเดวิด เบ็คแฮม
อืม
4 ปีก่อน ยังเป็นผู้ร้าย
ผู้ร้าย
ตอนปี 98 เป็นผู้ร้ายอยู่
ครับ
คราวนี้เขามาปลดล็อกทุกๆอย่างโอเคปลดล็อกกับแฟนแมนยูอะเมื่อปีตั้งแต่9 98 99 แล้วล่ะว่าเอ้ยฉันกลับมาแล้วนะแต่กับแฟนอังกฤษเขายัง
ครับ
hater เขายังเกลียดคุณอยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนั้นอะคืออังกฤษอะนัดสุดท้ายของรอบคัดเลือกขอแค่เสมอกรีซ
อืม อืม
ก็จะได้ไปบอลโลกการันตีทันทีนะครับไม่ต้องไปวัดในรอบเพย์ออฟอีกอย่างนี้
อืม อืม
นะครับแล้วปรากฏว่าเกมนั้นน่ะ เบ็คแฮมเนี่ยวิ่งพล่านทั้งสนามเลยนะแบบเล่นดีมากแล้วจนแบบแต่ว่าอังกฤษแบบโดนกรีซขึ้นนำไป
ใช่ ใช่
2-1
อืม
แล้วมันเหลือนาทีแบบนาทีสุดท้ายแล้วนาที 90
สุดท้ายเลยใช่
เป็นเดวิดเบ็คแฮมเนี่ยที่ได้ยิงฟรีคิกลูกนั้นจริงเชอร์ลิงแฮมเดินมาบอกแล้วนะ
อืม
พี่ยิงให้ไหมน้องกูว่าถ้ามึงยิงไม่เข้าเดี๋ยวมึงซวยนะ
อืม
คือแบบนึกออกปะคือถ้าลูกนั้นเบ็คแฮมยิงไม่เข้าแปลว่าอังกฤษมันไม่เข้าไปออกสมมติเบิร์ดข้ามคานไป
โดนอีกแล้ว เออ
ติดกำแพงหรืออะไรก็ตามโดนเซฟอะไรก็ตาม
เออ อ่า
เบ็คแฮมมึงโดนอีกแล้วนะ
เออแล้วมันจะกลายเป็นว่าสภาพจิตใจมึงโดนอังกฤษคนอังกฤษอีกแล้วใช่ไหมอ่า
เออ เอออะไรอย่างเงี้ยแกว่าเชอร์ลิงแฮมก็เดินบอกน้องเดี๋ยวพี่ยิงให้ไหมแต่เบ็คแฮมก็ไม่เป็นไรมั่นใจ
อ่า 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 อ่า
เดี๋ยวขอเป็นคนยิงเองอะไรเงี้ยแล้วก็ยิงซวบผ่าน
อืม
นิโคโพลิดิสเข้าไป
อืม
มันมีกิมมิกอันหนึ่งคือ
อืม
ในซีรีส์ Netflix ของ documentary ของเบ็คแฮมเนี่ยเริ่มต้นเมื่อวันที่ 4 ตุลา
ครับ
ถึงวันที่ 4 ไม่ดู ถ้าคุณเริ่มดูวันที่ 5 เป็นตอนที่ 1 วันที่
อืม
6 คุณดูตอนที่ 2 วันที่ 6 เนี่ยจะมีพูดถึงช็อตนี่แหละช็อตกรีซเนี่ยแหละ
อืม
นะครับช็อตกรีซซึ่งวันที่ 6 ตุลาเมื่อปี 2001 ก็คือวันนั้นแหละ
อืม อ่า
22 ปีที่แล้วคือเป็นวันที่ david beckham ยิงฟรีคิก
อืม
ใส่กรีซให้อังกฤษการันตีไปบอลโลกครั้งนั้น
อืม ครับ
ไปบอลโลก 2002 แต่ขอไปแตะฟุตบอลโลก 2002 นิดนึง
ได้
ก่อนฟุตบอลโลก 2002 เริ่มไม่นาน ช่วงนั้นแมนยูเตะยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเจอกับเดปอร์ติโวลาโครุญญา
อืม
เบ็คแฮมโดนอัลโดดูเชอร์
อืม
เสียบเข้าใส่กระดูกข้อเท้าแตก
อืม อ้าว
ก่อนเริ่มบอลโลกแค่ประมาณ 2-3 เดือน
นี่ถ้าเป็น คนอื่นนี่ก็คือไม่มีละแต่กลายเป็นว่าตัวแบกของทีมชาติอังกฤษ
อ่า
แต่คนที่ทำให้อังกฤษเข้ารอบฟุตบอลโลกแต่กลับกลายว่าจะไม่ได้เล่นบอลโลก
อ่า จะไม่ได้บอลโลกแล้วอัลโดดูเชอร์เป็นคนชาติอะไรอาร์เจนไตน์
อืม อ๋อเรียกว่าแค้นส่วนตัวหรือเปล่า
โอ้โหแล้ว รอบแรกของอังกฤษต้องเจอกับอาร์เจนตินาด้วย
โอ้โห
มีอะไรหลายๆอย่างแบบ story โอ้โหมันคือมันแบบนี่สร้างเป็นหนังได้อะ
story ที่มันจะผูกกัน ใช่ใช่เราเหมือนคนนั้นเลยเนาะ
เออเราเป็นนักสืบตามไปเรื่อยเลยนะอะไรอย่างเงี้ย
นักสืบ <laughs> อ่าอ่า
สุดท้ายก็นั้นก็เกิดเทคโนโลยีหลายอย่างที่ทำให้ ทำยังไงก็ได้แพทย์ทั้งอังกฤษบอกว่า เท้าเบ็คแฮมมึงต้องหาย
อืม
แล้วมันดีแค่ไหนที่มันไม่ใช่เท้าขวาเป็นเท้าซ้าย
อ๋อ
มันเป็นกระดูกหน้าเท้าเท้าซ้ายที่นั้นแตกไปแล้วก็พยายามรักษาออกซิเจนเครื่องรักษาโดยเฉพาะเลยนะครับ
อ่า ครับ ครับ
ทำให้เบ็คแฮมหายทัน
อืม
และเบ็คแฮมนี่แหละก็มาเป็นฮีโร่ในวันที่เจอกับอาร์เจนตินา
อืม
วันนั้น อังกฤษเจออาร์เจนตินาแล้วเบ็คแฮมได้ยิงจุดโทษ
ใช่เพราะว่าคือแมตช์นั้นเนี่ยเป็นแมตช์ที่สูสีนะครับแล้วก็
อืม
ลูกนั้นอาจจะต้องย้อนไปนิดนึงคือยุคนั้นอ่ะ อาร์เจนตินาเนี่ยมีบาติสตูต้าอยู่นะ
เฮอร์นันเคสโป
เคสโปพาโบไอมาซึ่งยุคนั้นก็ถือว่าเป็น
อ่ะ อาบอยโอ้
peak ๆของอาร์เจนตินาเหมือนกัน
เดียโก้ซิเมโอเน่อยู่ไหม
อ่ะคิดว่าอยู่
น่าจะอยู่แล้วก็
คิดว่าอยู่คิดว่าอยู่
โปเชติโน่
โปเชติโน่ใช่
อ่า
แล้วจังหวะที่ได้จุดโทษเนี่ยคือเป็นโปเชติโน่เนี่ยกุนซือเชลซียุคคนปัจจุบันนั่นแหละก็ไปทะเลอะทะล่า
เอา เอา อ๋อเมื่อก่อนผมยาวนี่เมื่อก่อนผมยาวเออ
ผมยาวผมยาวคนอาจจะจำไม่ได้นะแต่ช็อตนั้นนะคือโอเว่นเนี่ยเป็นกองหน้าตัวจบสกอร์ของอังกฤษ
เออ เออ
และก็พยายามที่จะกระชากหนี
เออ
และโปเชติโน่ก็ยื่นขาไปป๊อก
อ๋อ
เรียบร้อยจุดโทษ
สมัยนั้นอังกฤษกองหน้าจะเป็นเฮสกีโอเว่นเลยใช่ไหมอ๋อเฮสกีโอเว่น
อืม เจสซี่โอเว่นยุคนั้น ยุคนั้นเจสซี่โอเว่น
เออแล้วก็เป็น david beckham ที่ลุกขึ้นมายิง
และลูกที่ยิงเนี่ยคือด้วยความที่ท้ายเกมด้วย
อืม
ความสภาพกดดันทั้งหมดของทุกคนในชาติแบก และกลายมาเบ็คแฮมยิงเฉียดขานิดเดียวแบบฟิว เข้าไป
อืมก็ทำให้
ปลดล็อก
ปลดล็อกแล้วก็เป็นการล้างแค้นอาร์เจนตินาด้วย
เขาก็คงมีความแค้นส่วนตัวกับอาร์เจนตินาเยอะมากสำหรับเบ็คแฮมเนาะ
อ่า ต้องมึงต้องโดนอะสักที
เออ
แล้วสุดท้ายก็เป็นเบ็คแฮมที่เขี่ยเจน่ารอบแล้วก็สุดท้ายปีนั้นอังกฤษก็ไปได้รอบถึงรอบ8ทีมสุดท้ายไปโดนลูก
เออ
fucking fluke ของโรนัลดินโญ่
ลูกนั้นข้ามหัวซีแมนเข้าไป
โอ้โหอย่างเซ็งนั้นวันที่เท่าไหร่เนี่ยแม่งเขียนอยู่เนี้ย
เออ
21 เดือน 6 ปี 2002 อิงแลนด์บราซิล
เออแต่คือลูกนั้น ลูกนั้นจริงๆเนี่ยคือจะไปโทษซีแมนก็มันก็ได้หมดแล้วคือทั้งทีมคือลูกนั้นจริงๆเขาก็ไม่ได้ซีแมนก็ไม่คิดว่าโรนัลดินโญ่จะชิปข้ามหัวแล้วมันย้อย
เนาะ
งอสามเหลี่ยมเลย
สามเหลี่ยมเรียบร้อย
ครับ
เนาะแล้วจริงๆก็เบ็คแฮมพอกลับมาในทีมแมนยูเนาะ
อืม
จริงๆเขาเนี่ยเบ็คแฮมมันเกินคำว่านักฟุตบอลไปแล้วมันเป็นเซเลบริตี้ไปแล้วอะไรเงี้ย
จริงจริงไปไหนก็จะมีคนแบบจับจ้องคอยถ่ายรูปตลอดเวลา
มัน นึกออกไหมว่าแบบจริงๆเบ็คแฮมอยู่แมนยูมาตั้งแต่เด็กอะคือจริงๆมันก็มีทีมใหญ่หลายๆทีมสนใจแล้วก็คือเชื่อไหมว่าสมัยนั้นนะมันมีข่าวเบ็คแฮมอยากย้ายทีมอย่างนู้นอย่างนี้ตลอดเวลา
อืม อืม อืม
แล้วคือคนที่แบบแล้วเขาก็จะบอกว่าเบื้องหลังการจะย้ายทีมของเบ็คแฮมเนี่ยคือมีวิกตอเรียอยู่เสมอ
อืม
เพราะว่า ทีมที่มีข่าวอะ
อืม
ส่วนใหญ่เป็นเมืองแฟชั่นทั้งนั้นเลย
อ๋อ
บาร์เซโลนา
อืม
ก็เมืองแฟชั่นเนาะ
อืม
มีมิลานอย่างเงี้ย
อืมอืม
ตูรินอย่างเงี้ยก็คือตูรินก็ยูเวนตุสเนาะ
อืม อืม
หรือแม้กระทั่งปารีสอย่างเงี้ยก็เป็นเมืองแบบแฟชั่น
แล้วกลายเป็นว่าเบ็คแฮมเป็นคนข้างรักเมียซะด้วยเด็ประเด็นคืออย่างนี้
เออแบบ ข้างรักหรือจริงๆกลัวก็บอกมาเถอะต้อง <laughs> พวกเคารพเมียเนาะก็เป็น
เออเออ
ก็ นั่นแหละคำนี้ทำให้เซอร์อเล็กอ่ะก็ไม่ได้ชอบวิกตอเรียขนาดนั้น
อืม
รู้สึกว่าแบบ
อืม ทำให้โฟกัสของฟุตบอลของเบ็คแฮมมันเสียไปใช่ไหมอ่า
ใช่ทำให้รู้สึกว่าเบคไม่ใช่นักบอลแต่กลายเป็นซูเปอร์สตาร์ไปแล้วอ่ะ
อืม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 
เซอร์อยากให้แบบจริงๆที่ผ่านมานะ
อืม
เซอร์มันชอบมีคำถามประมาณนี้ว่า อยากให้นักเตะเฮ้ยมีครอบครัวยัง
อืม
เมียมึงเป็นใคร
อืม
แฟนใครคบกันมานานยัง
อืม
ถามนิสัยนู่นเหมือนพ่อถามลูกเลยอะ
อืมอืมอืม
ก็ คือประมาณว่าจริงๆแล้วเซอร์อยากให้แบบรีบๆแต่งงานซะ
อืม
มีครอบครัวมั่นคงซะ
อืม
แฟนเป็นคนธรรมดาธรรมดาก็พอแล้วมึงก็หาเลี้ยงเมีย
อืม อืม
มึงจะได้ตั้งใจเล่นฟุตบอลเพื่อเลี้ยงไม่ต้องทะเลถลายไปเที่ยวผับ
อืมอืม
เดี๋ยวมันจะมีนักเตะอย่างพวกไอ้สตีฟบูธนักเตะอย่างแกรี่พาลิสเตอร์พวกที่แบบ
อ่าอ่าอ่า
พอแม็กกัดที่แบบเมาหัวทิ่มแบร์ร็อบสันเมาหัวทิ่ม
อ่า
มึงรีบๆมีครอบครัวซะแล้วมึงก็แบบ เลี้ยงครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย
อ่าแล้วโฟกัสที่ฟุตบอลอย่างเดียว
ใช่แต่พอเบคแฮมกลายเป็นว่าทุกๆอย่างมันกลายเป็นแบบเวทีทุกๆอย่างกลายเป็นพรมแดงไปหมดอะไรอย่างงี้เนาะ
อืมอืมอืม
มันเคยมีครั้งหนึ่งที่ อันนี้มันเลยตอนเหตุการณ์ที่เบคย้ายไปละ
อืม
เซอร์อเล็กเคยไปงานการกุศลครั้งหนึ่ง
อืม
แล้วถูกนักข่าวถามว่า
อืม
ถ้าคุณมีกระสุนปืนหนึ่งนัด
อืม
คุณจะยิงใครระหว่างอาร์เซนเวนเกอร์หรือ victoria beckham
อืม
You have a gun with a one bullet.
อืม
Who would you shoot, Arsene Wenger or Victoria Beckham?
อืม
เซอร์ตอบว่า
อืม
Could I have two bullet please? กูขอสองเลยได้ไหม
<laughs>
<laughs> คือรู้เลยว่า
เออ
คืออาร์เซนเวนเกอร์มันยังเป็นเรื่องฟุตบอล
อ่า
ใช่ป่ะคือมันคู่ปรับในสนามคู่ปรับกันอยู่ริมสนาม
อ่า อืมอืม อืม
คอยแบบเอ้ยตอนนั้นอาร์เซนอลกับแมนยูคน
ขี่กันอยู่
ขี่กัน
อืมอืม
ยุคที่แบบอาร์เซนอลเป็นอาชีวะปืนโตนะแบบดูอะไรนะแต่
อ่าอ่า อืมอืม
เรื่องวิกตอเรียนี่คือเหมือนทำให้ลูกชายเขาเสีย
อืม
ทำให้ลูกชายเสียคนนะ
จริงจริงจริง
อะไรประมาณนั้นนะ
จริง
แล้วหลังจากนั้นจริงๆก่อนเหตุการณ์ที่เกิดนั้นก็คือเป็นช่วงเหตุการณ์ที่เกิดเหตุการณ์สปัดบินขึ้นมา
อ๋อ
เป็นเหมือนจุดแตกหัก
ใช่
ระหว่างเบ็คแฮมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเบ็คแฮมกับเซอร์อเล็ก
อืม
ตอนนั้นน่ะ ย้อนกลับไปคือวันนั้นแมนยูเจอกับอาร์เซนอล
ครับเป็นจุดที่เป็นแมตช์ที่ก็ต้องสำคัญนะเพราะว่า คู่รักคู่แค้น
แล้วเป็น FA คัพด้วยแพ้ตกรอบ
อืม
แล้วปรากฏวันนั้นแมนยูอะ ไม่ได้เรื่องเลยแพ้แบบไม่มีทรงเลยวันนั้นโดนไป
อืม อืม
2-0
อืม
โดนซินแบงวิลตอยิง
อืม
ไอ้แล้วช็อตซินแบงวิลตอนี่แหละช็อตที่เสียประตูนี่แหละที่เซอร์เอามาเล่นงานเบ็คแฮมว่าทำไมช็อตนั้นเองมึงไม่ไล่วิลตอมัน area มึงไม่เหรออะไรเงี้ย
อืม เพราะว่าบิลตอตอนเล่นปีกซ้ายแต่แบ็คแฮมเป็นแบ็คขวาเอ้ยไม่ใช่ปีกขวาต้องมา
ปีกซ้าย เบ็คแฮมปีกขวา
cover ใช่ไหม
คอยมา cover แต่ช็อตนั้นคือเบ็คแฮมเหมือนทิ้งตัวประกบอะไรเงี้ยแต่เบ็คแฮมก็มองว่า
อ่า อ่าอ่า อ่า
เฮ้ยมันตำแหน่งที่มันได้บอลอ่ะมันไม่ใช่ตำแหน่งความรับผิดชอบของมันอะไรเงี้ย
อืมอืม
แต่มันก็ไม่ได้โบยไอ้เนวิลนะอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
มันก็แบบประมาณว่าเถียงอะเถียงไปเถียงมาอารมณ์ขึ้นของแม่งขึ้นอะคือจริงๆวันนั้นคนแม่งเล่นเละทั้งทีม
อืม อืม อืม
คนเล่นเละทั้งทีมแต่เซอร์ไปโฟกัสที่เบคเพราะว่าเอาจริงๆอาจจะมีประเด็นเรื่องของแบบสมาธิเรื่องอะไรนอกสนามอยู่แล้วด้วยสมัยนั้นเซอร์ก็
อืม อืม
บันดาลโทสะเตะสตาร์ทปุ๊บลอยไปโดนคิวเบคแฮมพอดี
อืม
เอาจริงๆคือเซอร์ไม่ต้องตั้งใจจะเตะให้โดนหรอก
อืม
คือแบบก็โมโหอยากหาที่ระบายอารมณ์แต่ซวย
อ่าอ่าบินแล้วมันไซโค้งมันดิ
ใส่โค้งฟิว รองเท้าซัดไปแค่ต้องแบบพีเดเตอร์เขานะ
เออเออเออ
ก็โดนคิ้วเข้าไปคราวเนี้ย
อืม
เบคแฮมกับวิกตอเรียก็เอาคืนในการแบบก็เปิดผมไปเลย รวบผมไปเลย
อืม อืม
ให้เห็นว่ามีรอยแตกนะจะได้รู้ว่าเนี่ยโดนทำร้ายมา
อืม ทารุณทารุณนิดนึงอ่า
ต่อให้เรียกมาคุยหลังจากนั้นคือ เบคก็ไม่ฟังอะไรเซอร์แล้วอะคือแบบอารมณ์มันไปแล้วด้วย
อืมอืม อืม
ทำให้ตอนนั้นนะเบคแฮมคือยังไงจบฤดูกาลก็ย้ายทีมใช่
ต้องไปอืม
จริงๆแล้วคือมีข่าวว่าจะย้ายแมนยูตกลงบาร์เซโลนาแล้ว
อืม
แต่คือ ย้ายไปเรอัลมาดริด
อืม
สุดถูกนะ25ล้านปอนด์เองตอนนั้น
อืมอืม
ทั้งที่ตอนนั้นพวกช่วงนั้นมีทั้ง
ร้อยล้าน
ร้อยหลักระดับร้อยล้านระดับ 50-60ล้านมาแล้วฟิโก้ซีดานวันนั้นมาแล้ว
เออเออ เออเออ อ่าอ่าอ่า
เขาไปสร้างกาแล็กติกอสกับฟลอเรนติโนเปเรส
อืม
แต่พอดีช่วงที่อยู่เรอัลมาดริดอะช่วงกาแล็กติกอสของตอนที่เบคแฮมไปอยู่อะ
อืม
ช่วงไม่ดีเลยคือมันเล่นไม่ดีแล้วจริงๆต้องบอกว่าบาร์เซโลนาช่วงนั้นมันก็โคตรโหดเลย
อืม
มันมีโรนัลดินโญ่อยู่
เออ
แล้วในช่วงนั้นอะมันมีบาเลนเซียที่มันขึ้นมาด้วย
อืม
บาเลนเซียก็กำลังโหดเดปอร์ติโวลาโครุญญาก็เล่นกำลังโหดเนี่ย
อืมอืม
ช่วงนั้นอะตลอดช่วงที่เบคแฮมอยู่กับเรอัลมาดริดอะ
ครับ
จนถึง2007อะ ย้ายออก2003
อืม
จนถึง2007เนี่ย
อืม
ได้ลาลิก้าสมัยเดียว
อืม
คือแบบเอาจริงๆไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่แต่คืออาจได้ความเป็นดารา
ใช่
อย่างเมียอาจจะชอบด้วยอยู่มาดริด
อืม
ก็แฟชั่นเหมือนกันเมืองแฟชั่นอะไรอย่างนี้เนาะ
อืมก็แต่งตัวสบายเลย
เมืองสเปนอะเนาะแล้วแบบแฟชั่นแบรนด์หลายๆอย่างเนาะ
ครับ
แล้วพอปี2007ตอนนั้นอายุ32แล้ว
ครับ
ก็ย้ายไป LA Galaxy
อ่า
คราวนี้การไปอยู่ LA Galaxy อะ value ของเขาเพิ่มขึ้น
อืม
ค่าเหนื่อยต่อสัปดาห์อาจจะไม่ได้แบบกระฉูดเหมือนเมื่อก่อนแต่ว่า
อืม อืม
value ทั้งหมดมันเยอะขึ้น
รู้จักคนรู้จัก worldwide มากขึ้น
connection
อ่าไม่ใช่ข้ามไปฝั่งอเมริกาเลยไงอืม
แล้ว value ของเขาก็เยอะขึ้นคราวนี้เขาจะทำแบรนด์อะไรตลาดก็เริ่มเยอะขึ้นแล้วอีกอย่างนึง
อืม อืมนอกจากเนื่องจากเป็น ในแบบกางเกงในก่อน
กางเกงในน้ำหอมอะไรเงี้ยเริ่มมาเยอะขึ้นแบบเอ๊ะทำไมไม่รู้นะพวกนักเตะพวกนี้ต้องเริ่มจากแบรนด์กางเกงใน
อ่า อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า เอ้าก็โช
โรนัลโดกางเกงใน
เหรอ โชหุ่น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 ก่อน
โชหุ่นแต่เมสซี่ไม่มีนะไม่ค่อยมีพวกอะไรพวกนี้นะ
เออเมสซี่เขาไม่เน้นปั้นหุ่นไงอืม
ไม่เน้นปั้น ตันๆหน่อยอะไรก็ทำให้ตอนนั้นน่ะคือเบ็คแฮมกับเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์เนาะเบ็คแฮมก็เหมือนเป็นแม่เหล็ก
ครับ
ดูดนักเตะมาจริงๆเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์พยายามแบบดึงนักเตะหลายคนเข้ามาแล้วล่ะทั้ง
อืม
สตอยคอฟก็เคยยูริจอร์เกฟ หรือว่าโรธามาเทอุสเนี่ยเคยไปเล่นในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์แต่มันไม่ magnet ขนาดนั้น
อืมจริง
พอเบ็คแฮมมาเท่านั้นอ่ะมันเริ่มแบบเฮ้ยมาว่ะ
มันเหมือนกับซุปเปอร์สตาร์
ซุปเปอร์สตาร์ไป
ของจริงอ่ะที่ไป
แล้วแบบ
อ่า
แล้วเหมือนแบบทำให้รู้สึกว่าเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ไม่ได้เป็นแค่ last resort นะไม่ใช่เป็นแค่ช่วงท้ายอย่างเดียวนะแต่คือเฮ้ยมาเล่นแล้วแบบดึงดูดมีแบบอะไรหลายๆอย่างเนาะ
ครับ ครับ
ทำให้หลังจากนั้นก็มีซูเปอร์สตาร์หลายคน
เยอะเลย
อันเดปิโล
อืม
อเลสซานโดเนสตานี่อิตาลีเนาะ
ครับ อืม
บาสเตียนชไวไซเกอร์อันนี้อาจจะยาวไปหน่อย
อืม
เทลลี่อองลี
อืม
อันนี้อองลีด็อกบ้าเจอหลาดแอชลีโคแลมพาร์ดคนนี้คือแบบพวกรุ่นที่เคยดวลกับเบคแฮมเคยเจอเบคแฮมมันทั้งนั้นเลย
อืม เหมือนกับการว่าเป็นการสร้าง media value ปูทางให้ตัวเองไปทำอาชีพอื่น
ปูทาง
อย่างนั้นใช่ไหมอืม
ใช่ คือเนี่ยแบบเอ้ยมันฉลาดนะคือ สุดท้ายแล้วอ่ะคือ เขาจบอาชีพนักฟุตบอลแล้วแล้วฉันจะทำอะไรต่อ
ครับ
เนาะคือต้องบอกยอมรับตรงว่าเบคแฮมอาจจะไม่ได้วางแผนคนเดียวหรอกเรื่องเนี้ยคือผมก็คิดว่าวิกตอเรียมีส่วน
อืม
วิกตอเรียก็คือในมุมของการที่เป็นคนที่สนับสนุนเบคแฮม
ครับ
มาโดยตลอด
อืม
ทางที่ตอนที่เบคแฮมโดนโหทั้งประเทศ
อืม
เบคแฮมโดนเหตุการณ์นู่นนี่นั่นมาอะไรหลายอย่างมาอย่างนั้นวิกตอเรียก็ยังเป็นคนที่คอย support เบคแฮมอะไรเงี้ยเนาะ
ครับ
คือแม้กระทั่งวิกตอเรียเคยบอกเขาไม่อินกับฟุตบอลเลยด้วยซ้ำ
อืม
เขาสนใจแค่ว่าเบคแฮมมาเตะฟุตบอลอะไรเงี้ย
อืมอืม
เบคแฮมเล่นฟุตบอลนั้นแล้วเป็นยังไงบ้างเขารักฟุตบอลนะอะไรเงี้ย
อืมอืม
แล้วจบฟุตบอลแล้วยังไงต่อเขาจะต่อยอดยังไงนะกลายเป็นตอนนี้เบคแฮมแม่งโคตรรวยเลยเนาะ
อืมแสดงว่าเชื่อฟังเมียเนี่ยแม่งเจริญ
เจริญ <laughs> ก่อนที่จะไปถึงเรื่องนั้นก็หลังจากที่เบคแฮมไปอยู่LA
อ่า
Galaxy ก็มีช่วงที่ย้ายตัวมาสั้นๆอยู่กับ AC มิลาน2ช่วง
อืม
ช่วงที่ Major League Soccer แบบ
ปิดซีซั่น
ปิด season ช่วงนั้นก็ปล่อยยืมตัวมาอยู่
อืม
AC มิลาน
ครับ
คือมันเตะ
คนละเออ
ง่ายอะสบายแล้วก็แบบมันไม่ได้แบบโอ้โหขนาดนั้นแล้วก็
อ่าอ่า
มาซ้อมเบาๆกับมิลานแล้วก็มาเล่นให้กับมิลานคราวนี้อาจจะถูกใจเมียอีก
อืม อืม
มิลานเมืองแฟชั่น
อ๋อ อ่า
ช่วงที่ กลับมาเอซีมิลานปี 2010 มีครั้งหนึ่งที่ช็อตที่มิลานต้องเจอแมนยูใน แชมเปี้ยนลีก
อ๋อฮะ
ก็เลยกลายเป็นช่วงที่เบ็คแฮมได้กลับมาเยือนโอลด์แทรฟฟอร์ดอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ในฐานะของ คู่แข่ง
อืม
คือตอนอยู่เรอัลมาดริดเนี่ย รู้สึกว่าจะไม่ได้เจอเลย
อืม
มีปีก่อนหน้าก่อนเบ็คแฮมย้ายไปที่แมนยูเจอมาดริดแล้วแพ้มาดริดไปเบ็คแฮมเป็นคนยิงด้วยตอนนั้นแต่โดนโรนัลโด
อืม อืม
R9 ยิง
อืม
แต่หลังจากนั้นก็คือไม่ค่อยได้เจอกันแล้วก็มาเจอตอนที่แมน
อืม
เบ็คแฮมมามิลาน
ครับ
ตอนนั้น ไม่มีความเกลียดชังเลยนะ
อืม
ทุกคนตะโกนเชียร์เบ็คแฮมเหมือนเดิม
อืม
ทุกคนยังรักเบ็คแฮมเหมือนเดิมคือต่อให้มันผ่านไปนานแล้วต่อให้มันมีเหตุการณ์ที่แตกหักกันยังไงตามสุดท้ายเบ็คแฮมก็ยังเป็นเบ็คแฮม
อืม อืม อืมลูกรัก
เนาะ There's only one เบ็คแฮมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม อืม
สุดท้ายแล้วช่วงปลายชีวิตค้าแข้งของเบ็คแฮมเนี่ย ก็มีตอนมกราคม 2013เขาย้ายไปตอนตลาดหน้าหนาวย้ายไปอยู่ปารีสแซงต์แชร์แมง
ครับ อืมมึงน้ำหอมเยอะ
เอาอีกแล้วเห็นไหมบอกเมื่อก่อนนะเคยบอกว่าเป็นไงอยากไปอยู่เมืองที่แบบแฟชั่นแฟชั่นแฟชั่นได้อยู่หมดเลยนะ
อ่าฮะ อ่าอ่า
สเปน อิตาลีฝรั่งเศสเขาอยู่กันมาหมดเลยนะ
อืม อืม
เลยก็ย้ายมาปารีสแซงต์แชร์แมงช่วงปี 2013 ช่วงนั้นก็สัญญาสั้นๆแค่ 5 เดือนเพราะ
ครับ
หลังจากนั้นน่ะพอพฤษภาสิ้นพฤษภา 2013 เนี่ยเบ็คแฮมก็ประกาศ retire
อืม
เลิกเล่นตอนนั้นก็อยู่กับปารีสอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็โอ้วันนั้นเหตุการณ์นั้นก็ทำน้ำตาเหมือนกันนะแฟนแมนยูแฟนปารีสแฟนทีมชาติอังกฤษนะก็ยังนึกถึงเบ็คแฮมอยู่เสมอเนาะ
อืม ครับ
ก็เนี่ยเป็นเรื่องราวของ david beckham ในช่วงที่อยู่ในสนามแต่ว่า ยังไม่จบแค่นั้นเดี๋ยวเรามาดูกันตอนหน้าว่า เอ๊ะแล้วเรื่องราวนอกสนามของเบ็คแฮมเป็นยังไงกันบ้างเนาะ
เป็นยังไงบ้างอืม
เมื่อกี้เราพูดถึงว่าเฮ้ยปูทางมาดี
อืม
แต่เราไปดูกันว่านักเตะคนไหนมีอาชีพอะไรกันบ้างหลังค้าแข้งเนาะนอกจากเบ็คแฮมเจอกันตอนหน้าครับ
โอเค ครับผม ครับ